ครับผมแสวงทรักนะครับนายกเทศมนตรีตำบลกุดหว้า ก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับปีนี้อยากเชิญชวนมาเที่ยวชมงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านที่เทศบาลตำบลกุดหว้านะครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันที่ ยี่สิบ นั้น ขอเชิญชวนมาชมขบวนแห่ อันยิ่งใหญ่ตระการตาของสาวผู้ไทยจาก เกือบสิบขบวนนะครับสวยงามมากโชว์ถึงความโดดเด่นของวัฒนธรรมผู้ไทยของเรา วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ มาดูมาชมสิ่งที่ท่านได้ไม่เคยได้ดูได้ชมนั่นก็คือตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการจุดบั้งไฟตะไลแสนนะครับเกือบ ห้าสิบ บั้งนะครับจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา จะมีการจุดบั้งไฟตะไลสองล้าน บั้งแรกนะครับแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาจะจุดบั้งไฟตะไลสองล้านบั้งที่สอง บั้งไฟตะไลสองล้านก็คือบั้งไฟที่มีขนาด ความยาวของบั้งนี่ หกเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของปากกระบอกนี่ หกจุดห้า นิ้วนี่เรียกว่าบั้งไฟตะไลสองล้านนะครับ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา ท่านมามาดูมาชมการจุดบั้งไฟตะไลสิบล้านนะครับซึ่งปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลให้การสนับสนุนงบประมาณในการ จัดทำบั้งไฟตะไลขนาดสิบล้านนั้นก็มีขนาดความยาวของบั้งนี่หกเมตร ความกว้างของปากกระบอกเนี่ย แปดจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของงานของปีนี้นะครับปีนี้อยู่ที่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับจะมีการจุดบั้งไฟตะไลหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านครับซึ่งพวกเราทำเป็นปีแรกเรามาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ว่าบั้งไฟบั้งนี้จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสวยงามขนาดไหนบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านคือบั้งไฟที่มีความยาวของบั้งนี่ซึ่งเป็นบั้งเหล็กนี่ยาวหกเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของปากกระบอก สิบจุดห้า นิ้วผมขอเรียนเชิญพี่น้องได้มาชมนะครับมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ว่าบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำจากท่านผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศนะครับ ท่านได้มาติดตามแม้กระทั่งกระบวนการผลิตปีนี้จะขึ้นท้องฟ้าอย่างสวยงามขนาดไหนบั้งไฟทุกบั้งของเรามีความปลอดภัยนะครับเราจะติดร่มติดร่มทุกบั้งทุกขนาดนะครับบั้งไฟยี่สิบล้านถ้าขึ้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วร่มกลางอย่างสวยงามผมก็อยากเชิญชวนพวกเรามาดูมาชมว่ามันเป็นยังไงมันสวยงามขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมมาที่เทศบาลตำบลกุดหว้าชมงานบั้งไฟตะไลล้านกับพวกเราครับ